ไก่ย่างกัน อืมเอาขิงกันพี่น้องขิงหัวงามๆ อันนี้เป็นข้าวหมากเด้อพี่น้อง ข้าวหมาก โลละสี่ร้อยกันแบ่งจังสี่ก็เป็นถุงละร้อย อืมโอ้เจนเฮ็ดให้สะดวกสบายเนาะถ้าใครเอาเองมันก็สิได้ซื้อตัวเนาะ
สองขีดครึ่งดิ
สิแปลกประหลาดอยู่เว้ย
นี่กับปลาเองเด้อครู่
อืมอันนี้ปลาห้วยพุ่งบ่ โอ
นี่คือป่าหมาพงที่คือ
้ มันคักเนาะก็เองบ่นี่
จ้า ตัดมาจาก
ตัดมาจากเออหวีเท่าใด
หน้า อันนี้ยี่ห้าบาทจ้า
เออหวีบักไงพี่ ตลาดพี่น้อง ไปไปตลาดน้ำกัน ตลาดแรงคือเป็นสีเงียบเงียบเงาเงามือนี่พี่น้อง คนบ่ทันหลาย ค่ำเลยได้ล่ะ สี่โมงแรงแล้ว แต่ว่าคนคือบ่ ปานใด ร้านนั้นเป็นร้านลาบเนื้อเด้อนั่นพี่น้อง เอาคือมาไว้เมื่อง่ายคือเข้มง่ายแต่ได้ยังกิน โอ้มาซื้อแนวเดียวเมื่อเลยบ่ ได้อ้อมหวาย ได้อ้อมหวายแล้วกับเมื่อ ตลาดพี่น้องคนบ้านหลาย ไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องมีหยังแหน่มือนี่ ตลาดบ้านนอกก็สิประมาณนี้ล่ะก็ คนซื้อก็บ่หลายคนขายก็บ่หลายแต่ว่าก็พอได้กินพี่น้อง ดีก็บ่มีเนาะ <laughs> ตั๊กแตน ป้าดตั๊กแตนออกหลายแล้วพี่น้องมาขายอยู่ตลาดแล้ว จำหน่าย ขาย ขายเป็นถุงถุงไปเลยบอก
ค่ะถุงละร้อยค่ะ
อ่า
นี่ถุงใหญ่โลนึงค่ะสี่ร้อย
โลละสี่ร้อยกันแบ่งจังสี่ก็เป็นถุงละร้อย อืมโอ้เจนเฮ็ดให้สะดวกสบายเนาะ
สองขีดครึ่งดิ โอ้ยข่อยยังว่าสิเก็บอยู่มื้อนี่ข่อยเริ่มบ่เก็บคุณดูข่อยค่ายขวบบางที
เฮ็ดดีเนาะ ของเจ้าของหรือรับมา
ของเพิ่นนั่นล่ะ
เออ
มันคือบ่มีตัวแม่ลูก
ตัวน้อยๆเนาะ
ตัวน้อย ฮะ
เลือกบ่ โอ้เลือก
โอ้ยเอาแต่ตัวเถอะคนมาบ่เย็น บ่แล้วลูกก็จับอันใส่น้ำกันนั่นล่ะ เอาอัน ของเฮาของเฮาไปเบิ่งเด้อตัวใหญ่กว่านี้
ผสม ดี
อันใดได้ต้องการบอกเด้อ
มันมันแล้วแต่พันธุ์บ่เหรอจ้า
ยินบ่ ต้องการบอกเด้อ
จ้าจ้าอือฮึ
แต่ว่าสิจับมันก็ข้าวขวบบ่พี่คนเด้อบ่
มันมันหลายพันเนาะอันนี้โลหนึ่งสี่ร้อย เริ่มบอกตลาดหลายแล้ว ทางนี้เป็นหยังน้อทางใครใครเจ้าของบ่
ไข่ยัน
ไข่ยันขาง
เขาข่อยไม่ใช่ปลาก
ล้วยเลย
ปลาเอียบ
ใครใครเพิ่นหรือเพิ่นรับมา
มือเขามีหลาย
คนเอง
อืม
คนไข่
โอ้ ใครเอาเอง
เนื้อละห้าบาท
โอ้ยพุ่นเจ้าของไข่พี่น้อง
อยู่ข้างไฟ
ไข่เอาเองเพิ่นนะ ถุงเท่าใดอ่ะ
ห้าสิบบาทจ้า
เออเอา คันว่าไข่เอาเองมันก็สิได้ซื้อตัวเนาะ สิแปลกประหลาดอยู่เว้ย
ปลาเองด้วยคู่ปลาคอ
โอ้อันนี้ปลากะ
เขาไปใส่เบ็ด
บ่ นี่ก็ปลาเอาเองเด้ว่าสัญญาณ
ปลาเฮ็ดเอาเอง
ย่านย่านเสียเปรียบ
เอออย่าเสียเปรียบ
ไข่ไข่เอง
ไข่ปลาเอง
ปลาก็เองปลาถุงเท่าใดยาย
สามตัว
อืม มักนัว
อันนี้ก็สามสิบบาท
เอาปลา
อันนี้ปลากาดอก
เม่นเม่นปลาสดหรือปลาตายเลยยาย
ปลาสดเน่าดีล่ะเขา
อ๋อมันเน่า
มาเออ
แต่ว่ามันก็
เอาไปใส่พูนหวยพุ่งพะนะ
อืมอันนี้ปลาห่วยพุ่งบ่ โอ้
นี่คือปลาพุ่งพี่พี่
มันคักเนาะ
อันใดเฮาก็เลยไป
เอาใส่ถุงยาย
เฮ็ดปลาแดกเฮาก็เฮ็ดบ่
ได้ไข่ไข่ไข่เพิ่นกับไข่เองว่าซั่นห้าสิบบาท แล้วก็ปลา
ค่าเอง
มาหอดก็ได้เลย
ค่ากระซับเอง
ค่ากระซับเอง เพิ่นโฆษณาขาย ค่ากับค่าเอง
ค่ากระซับเอง
อืม ปลากับปลาเอง
ปลากับปลาเองให้
อันนี้เดี๋ยวบานนี้ก็เองบ่นี่
จ้า ตัดมาจาก
ตัดมาจากเออหวีเท่าใด เออโอ้หวีบักใหญ่พี่น้อง คันว่าเองก็ว่าสิได้เสียเงินอีกบ่ยี่สิบห้าบาทแหน่หวีบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเนาะ
สองหวีโล
อืม กินบ่ทัน
เดียวกันเจ้าหา
อืมอ่ะเอาหวีหนึ่งเนาะ โอ้ยเฮาตะเข้ามาบ่ทันไปใส่อยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะเรียบร้อยได้กล้วยได้ จ้ะ เอ้ย ยายคือเอาแมงวันใส่ถุงให้นำบ่ยาย บ่เอาได้แมงวันเลย อืม อืม ไปไปทางนี้บัน แม่ค้า โซกันหยังเนาะแม่ค้าเนาะ โซหยังกันก่อ เป็นตะแล้วไป เป็นตะแล้วไป เอาเอาบักทั่วสองเอาบักทั่วสองมัด สองกำ
ถั่วสดๆค่ะ
จ้ะ อ๋อกล้วยเป็นหลายเนาะ ปาดอันนี้ บะมี่บ่แกงขี้เหล็ก
นี่แต่สูบดอกมันค่ะ
จานสินค้ามาใหม่
อ๋อไหน อันใด
ตั้งเลี้ยงเลี้ยงอยู่ค่ะ
โอ้ย แนวเด็กหน่อยเนาะบ่มันบ่แม่นแนวผู้เฒ่า
บอกอาจารย์ให้ไหมค่ะให้ลงแหม่
อ๋อจ้ะ ส่วนมากก็จะไป โอ้ แน่ เว้าไปเว้ามาก็ลืมเด้พี่น้องว่าสิมาเบิง ซุปดอกผักขี้เหล็ก อันนี้เป็นโซนอาหารสำเร็จ จ้ะ ซุปดอกผักขี้เหล็กใส่หัวหอย ใส่ปลาทูโอ้ยเป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง
เอามันสิเข้าไปใน
ถุงเท่าใด
ถุงละสิบบาท
ถุงละสิบบาทราคาถูกๆอะ แล้วก็เอาอัน ของหวานนำ เจ้านี่เพิ่นจ้า จ้า ของแปลกกินแต่ของแปลก หมุนมาทางนี้ กระปู กระปูก้นหรือกระปูไตเนาะ
ปูใส่ ล่อ
กระปูใส่ลอ มาก เมา นี่เพิ่นอยากแนะนำอันนี้นี่แม่น แนวกินเด็กน้อยเนาะ
ทอดตั๊กแตนค่ะ
โอ
ทอ้ดตั๊กแตนนั้นแตนบอกหมูอ่ะ
ทอดเรียบร้อยเลยตัวนี้
อยากมานั่งน้ำหมู
พร้อมทาน อืมพร้อมกิน
ของสวนมันเบิดแล้ว
โอ้ปูของสด ของสด โอ้ย เอาบักพริกเอาบักพริกถุงหนึ่ง แล้วก็เอา หอม อันนี้สิบบาทบ่ จ้ะ แล้วก็บักพริก
อยากเอา
อืม เลือกก่อนเห็นหน่วยหนึ่งแปลกๆ พริกกับเกลือ
ไปไปได้ชดไป
อันนี้จักบาทเนาะนี่
ขายสิบบาท ขายรวมระหว่างสิบบาท
สิบ ฮะ
สิบบาท
สิบบาท อ่ะ เป็น
ธรรมดาขายเจ้าหรอครับ
ไปซื้อน้ำเต้าหู้ก่อนพี่น้อง ซื้อน้ำเต้าหู้ซื้อปลาท่องโก เอาปลา เอาปลาสิบบาท แล้วก็เอา น้ำเต้าหู้เผือก ใส่เครื่อง จ้ะ
เอาแค่สองอย่างนะครับ
จ้ะ
เอามาแต่
มาแต่นี่ย่างโค้งมานี่ฮะเต็มกระตาแล้ว โค้งมาโค้งสิโค้งเมื่อแล้ว พ่อค้าเพิ่นก็อันเป็นไก่ทอด ไก่ทอด
อีหลีก็ได้เนาะ
ได้หยังได้ผักจ้ะได้ผักมา เอาแตมาบ่
ขายหน้าที่ ส่วนขายหน้า
มีหน้าขายหน้า เขือ เอาไก่ก่อน ไก่ก่อน ไก่ทอดไว้ไก่ ไก่ย่างกัน มีปิ้งไก่ ปิ้งไก่ แล้วก็ปิ้งตับ อันนี้ขายจังใดน้อค่ะ
นี่จ้ะ สามขีดเก้าจ้ะ
ขิง เอาขิงก่อนพี่น้องขิงหัวงามๆ
ยี่สิบห้า
ขิงอ่อน ขิงอ่อนเอาไปผัด แล้วก็ นี่เป็นข้าวหมากเด้อพี่น้อง ข้าวหมาก เต็มกระตาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ซื้อผัก ได้ผัก ไปเมื่อแล้วพี่น้อง เมื่อเมื่อเมื่อเต็มแล้วเต็มกระตาแล้ว
ได้ยังเต็มตะกร้าเนาะ
จ้า ได้เต็มกระตาแล้ว <laughs> ได้ผักจ้า ได้ผัก ได้ ได้ได้ขิง ขิงกับกับข้าวสำเร็จ ได้ข้าวหมาก ได้ย่างไก่ไก่ย่าง พี่น้อง แล้วก็ซุปดอกผักขี้เหล็ก เป็นตาแซ่บ ไปพี่น้องเมื่อแล้วจ้า